ทุกคนฝนยังบ่ทันได้เซาตกรินดอกค่ะ แต่ว่าแฮ่งบ่ตกแรง ข้อยเลยชวนพ่อใหญ่น่ะ ไปย่างเบาะเลาะเบิ่งเห็ดน่ะค่ะ <laughs> หาเทื่อเห็ดผึ้งหวานเกิดนะคะ <laughs> นั่นแหละ แต่ว่าข้อยก็เอาเสื้อกันฝนไปนำนะคะ ใส่เสื้อกันฝนไปนำพร้อม ฝนตกตั้งแต่มื้อวานนี่น่ะค่ะทุกคน เบิ่งดูค่ะ ชุ่มชื้น จื้นไปหมดเลย ดอกไม้ข้อยถูกฝนก็ ก็บ่แม่นว่าอันนั้นเด้อค่ะ อันที่มันเกิดมันก็ร่วงน่ะค่ะ ถูกฝนตกใส่ <laughs> บางอันมันก็ป่งใหม่ บางอันมันก็ร่วงแล้ว มาเบิ่งหมากแตงดูค่ะทุกคน ปื๊ดทุกคนหมากแตงหน่วยใหญ่คักแล้ว เบิ่งค่ะเบิ่ง ป๊าดหม้องนี้ ทุกคนเบิ่งเฮ็ดคือลืออยู่ โอ๊ย เดี๋ยวกลับมาตั้งแต่ไปเก็บเห็ดก่อนค่ะ จั่งค่อยจะมาเก็บ นะคะ เบิ่งค่ะทุกคนเบิ่ง เพีย ปื๊ดหน่วยบักใหญ่มันแก่แล้วติ โอ๊ย ข้อยก็บ่ได้มาเบิ่งหมากแตง นั่นล่ะค่ะ เอ้ย นั่นน่ะค่ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวสิมาปิดไปก่อน เอฟ ซี หลายท่านน่ะอยากเห็นข้อยเก็บเห็ดน่ะค่ะ ข้อยก็พาไปเก็บหลายเทื่อแล้วก็บ่มีเห็ดให้เก็บแล้วค่ะทุกคน มื้อนี้เห็นฝนตก อ่า ลงมาสองสามมื้อเรียงกันแล้วก็เลย อ่า คาเทื่อเห็ดออกนะคะ ก็เลยชวนพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เลาก็บ่อยากไปดอก แต่ว่าข้อยคุมเลานะคะ <laughs> ไปค่ะบาดนี้เรา
สวัสดีครับ เอฟ ซี. Now we go to the forest in the rain. Raindrops keep falling on my head.
น้องไก่ อีแม่ไปหาเห็ดก่อนเด้อ คันได้ก็สิเอามาอ้าง
Yeah. Why you screaming? You eat pannkaka for breakfast, pancake.
<laughs>
Mm. See what he done in, it's not his land.
โอ้ย <laughs> But he don't care ไป ค่ะ เรา
See why they not come?
อืม
I don't förstår inte.
หัวพ่อใหญ่ก็พัง พังญ้อนหมู พังญ้อนเพื่อนตั๋วให้ม้าง <laughs> ว่า
They must have
จะมาขุดดินก็บ่มาขุด ม้างรั้วจนว่ารั้วพัง ชีวิตห่างๆของพ่อใหญ่ฝรั่งปะค่ะเฮาบ้านนี่เฮาบ่ต้องอ่ารีรอต้องไปเก็บเห็ดให้ได้เลยมื้อนี้คันบ่ได้มื้อนี้ก็จักว่าสิได้มื้อใดนะคะ เข้าป่าก็ต้องผ่านทางเข้าป่านี่ตลอดแล้วค่ะ แต่ว่าส่วนจะข้ามหม้องหันไปอีกก็ไกลเติบนะคะ เดี๋ยวข่อยจะถ่ายตอนที่พ้อเห็ดดีกว่านะคะทุกคนจึงค่อยบ่เสียเวลา แต่ก็เหลือตนพ่อใหญ่ฝรั่งอยู่เด้อค่ะ เพราะว่าเราก็อยากเอาใจ เอฟ ซี เราก็เลยพาข่อยมานะคะ อันนี้ซี they take away อ่ะ
Ja,
ทิมบ่
collected.
อ๋อ
I wanna have this. You can make land hemma.
โอเค
No, easy. Because they never gonna use it.
ไหน Maybe they take back to somewhere.
I don't know how they do. They cast it because it's poison.
ย่างว่าแม่งไกลๆเด้อค่ะทุกคนนี่ล่ะค่อยๆบ่อยากมาคนเดียวข้อยก็ย้าน Honey, now is Hallon borta. Hallon borta.
Yeah, because you know, go picking.
ไหน
Thai woman running here. They take all.
ไหน
Jo,
Bara jag.
vadå?
Bara jag.
You think?
Yeah, and then another not is Thai woman no.
You and Ridwan.
See, Tita, they have, but is uh,
Yeah, I think Ridwan do.
<laughs> ยอแท้โอเคอืมเบิ่งนะคะข้ามบางนี่ไปอีกเบิ่งฝนก็ตกลิ้นแสงแสะอยู่เด้อค่ะ อยากไปเก็บเห็ดมาอวด เอฟ ซี คักหลายจนว่าพาฝน <laughs> เอ้ย
But here you cannot find any stump because people walking here,
Ja,
looking.
jag vet. ข้ามป่านี่ไปอีกนะคะทุกคน ไกลเติบ ทุกคนข่อยย่างมาหม่องเก่าที่เอ่อเห็ด เห็ดเหลืองเห็ดมันปูเคยออกนั่นแหละค่ะ อันน้อยๆที่ข่อยปล่อยไว้ที่บ่เก็บเบิดนะคะ นี่แหละมันก็พอมี แต่ว่ายุงหลายหลายตอมบีวีอยู่เบิ่งดูยังน้อยๆอยู่เด้อค่ะทุกคนขนาดฝนตกแซงแสะมันก็บ่ใหญ่ให้ข่อย อืมได้มาแล้วก็เก็บเอาเบิดนั่นล่ะ นี่ค่ะย่างต่อมาหม่องว้าทุกคนปื๊ดเหลืองเหลืองเหลือง เหลืองอร่ามทุกคนมันโตแล้ว เห็ดโตแล้วค่ะ โอ้ยคันนี้ล่ะคันเห็นซ้ำนี่น่ะข่อยก็ตื่นเต้นดีใจหมกแฮงซัวเห็นน่ะ เป็น เต็มป่าคือเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดทุกคนมึงดูเมืองโอ้ยนี่ล่ะค่ะ ทุกคนข่อยคือดีใจแท้ เห็นเหลืองๆเนี่ย เพราะฉะนั้นย่างไปทางใดบุ แล้วก็ไปหา นี่นะคะ เพียนะคะอีกอ่ะ นี่นะคะ โอ้ยสัวพอเต็มป่าคือบ้านคือเมืองเพิ่นเฮ็ดจังใดข่อยสิบ่ช็อกซะติ แต่เห็นซ้ำนี่น่ะก็ ดีใจหัวใจเต้นตุบๆอยู่ <laughs>
Va?
Ingen vatten.
Nej, konstigt.
Because jättetog.
Ja, jättetorrt. Det regnar, regnar, regnar.
ขนาดย่างว่า
Mm.
ซ้ำนี่ก็เศร้าโอเค honey we go another way.
Okay, you know the way home now.
<laughs> Yeah, that's that's the side. That's the way.
I know the way. This way.
Okay. Yeah.
But out to the other way.
Mm.
But now we come into this. Kalhygge. From his papa.
Mm.
Här.
Dangerous.
The first one in my life.
Inte. Nej, not svamp, not kantarell.
What is it?
Is uh, poison. อันพ่อใหญ่ฝรั่งแล้วบอกให้ข่อยฟัง
Nej.
ว่า
We don't have so much poison.
หม่องที่ข่อยพักอยู่น่ะ หลานสาวเลาน่ะส่งอ่ะรูป
Okay, maybe walk here, I don't know.
คนร้ายมา ให้เลาว่าเขาข่มขืนตำรวจจับได้เมื่อคืนนี่ว่าซั่น
Va? Ska vi walk here eller ska vi gå där?
Uh, we walk here, but I wanna see kantarell here there
Okej.
little.
Mm.
อันตำรวจได้จับว่าซั่นค่ะทุกคน แกก็เลยส่งรูปคนร้ายมาให้พ่อใหญ่เบิ่งพ่อใหญ่ก็เลยเว้าให้ข้อยฟังว่าหนึ่งหั้นน่ะค่ะ เฮ้ย นั่นแหละ เป็นหยังข้อยจั่งค่อยย้ายออกจากหั้นมีคนน่ะ คุมไปงัดห้องข้อยหลังบ้านข้อยตั้งแต่สามเทื่อ บ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะทุกคน เพราะว่าคนอพยพคนต่างชาติน่ะเยอะ เราบ่รู้จิตใจเขานะคะ บางคนก็เป็นคนดี บางคนก็เป็นคนบ่ดีนะคะ เฮ้ย ปะค่ะเราย่างต่อมื้อนี้ข้อยพ่อใหญ่มานำข้อยก็คงจะไปไกลอยู่ดอกค่ะ ใส่เสื้อกันฝนมันก็ร้อนนะคะทุกคน เบิ่งค่ะทุกคนหม้องนี้ผ่านหม้องนี้ไปอีกก็เป็นป่า มันบ่แม่นไกลๆเด้นี่ล่ะเหตุผลที่ข้อยบ่กล้ามาคนเดียว มันบ่แม่นไกลๆนะคะ ไปฮอดบ้านไปกลับก็สิห้าหกโลพุ่นล่ะทุกคนฮันนี่สิตาเฮ้ยจะเย่แล้วพี่
Yes, I see that. Two stycken.
ทุกคนเขาเลี้ยวมาเหลืองอลามเลยพ่อใหญ่ก็เลย ว่าฉันก็เห็นว่าซั่น
Then we get the Johannesburg.
เฮ้ยเบิ่งดูค่ะป้าดที่ถอมาเด้อขวัญเอ้ยหยอ
It's big one.
the big one also
So people don't go here, you know now.
อ๋อเฮ้ยสวยมากค่ะทุกคน เอาไปทำความสะอาดบ้านอย่างเดียวนะ คะ
We find here. Hello? Maybe I only see leaves.
<laughs> นี่แหละค่ะ ทุกคนนี่คือเห็ดน้ำหมากนะคะ เห็ดน้ำหมากนะเยอะเยอะแต่ว่าข่อยก็บ่เคยเก็บดอก คือพ่อใหญ่บ่ให้เก็บนะคะเพิ่นนะคะข่อยก็อยากเก็บอยู่ดอก <laughs> หลาย
We can have a hurry when we're looking far.
หลายเพิ่นนะคะทุกคนมีแต่เห็ดน้ำหมากอันนี้ Thai people at this this swamp also. อันนี้ I find little เมีย
Huh?
I find little เมียพุ่นนะคะทุกคนย่างข้ามไปอีกพุ่นประมาณไกลๆเนี่ยค่ะ ตอนนี้ข่อยเศร้าแล้ว <laughs> เขาตัดออกเบิดนะคะเขาขายแต่ก่อนน่ะ เกิดเต็มป่าอยู่สมัยที่ข่อยยังบ่ทันได้ถ่ายคลิปเฮ็ด YouTube น่ะ จนว่าได้เตะทีมราคาน้ำถนนเนี่ยหลายคัก เกิดอยู่สู่หม่องย่างบ่มีฮอดหม่องสิยองโอ้ยมีแต่ก้อนหินค่ะทุกคน ทุกคนเคยพ้อเหลืองอลามเบิ่งเบิ่งเบิ่งป้าดเถอะท้อมันหลายดอก แต่ว่าแห่งสะอ่อนนะคะเฮ้ยข่อยเหลียวมาไกลๆนะคะข่อยก็เล้งมาเลย เบิ่งค่ะทุกคน หน่อยดอกอยู่แต่ว่าแห่งตื่นเต้นโอ้นี่เบิ่งดูนี่ค่ะ
Ola vid Ronny in Björkängen.
อ๋อ yeah yeah I remember.
His land this.
โอเค
Do you see this?
Ja.
This the gate.
พ่อใหญ่ว่าหม้องนี้เป็นเขตแบ่ง แดนของ
Yeah, you must learn everything.
อ่าโมลูกชายแล้วน่ะเป็นเจ้าของว่าซั่นค่ะ
Then we are behind. That going over there.
โอเคโอ้ยมื้อนี้เขามาเลิกคักเลิกแน่ค่ะทุกคน ได้เอ่อคันตะแลนหน่อยๆนึงเห็ดผึ้งหวานก็บ่มีจักดอก เลย แต่ว่า
You see there must stone, why is it there?
I don't know เบิ่งดูค่ะมีแต่หิน
No,
โอเค we go there honey we up there you think But I I see the wagon here, maybe deer deer walking here.
Yes.
นี่แหละค่ะข้อยคิดว่าเป็นทาง ทางกวางนั่นแหละนี่
Ja, det är en hög
อืม นี่ตะกอนหิน ทางนี้ก็บ่เคยมาดอกค่ะทุกคน นี่แหละค่ะฮอยทาง ทางกวางทางหมูป่า ทางสัตว์ป่าคนน่ะบ่มาย่างดอกหินหลายปานนี่นี่ฮอยดุดหมูป่า นั่นล่ะ โอ้ย ย่างไกลก็เมื่อยเด้อค่ะทุกคน ป่าเฮาหาทางออก แต่ตนพ่อใหญ่ฝรั่งแล้วก็จ่มปวดขา เพิ่นน่ะ ทั้งเหลือโตนสาด อยากพามาถ่ายคลิปหาเห็ดให้ เอฟ ซี เบิ่ง แต่ว่าป่าแห่งบ่มีเห็ด ไปค่ะเฮากลับบ้านหาทางออก
Buddha.
โอเค
Ja, the seed.
พ้อ ทางออกแล้วค่ะ
They take the seed and make them grow up and sell. See, here's the road.
พ้อทางออกแล้ว
Huh?
ป้าย่างไกลแท้เมื่อนี่
Maybe E twenty-two.
เอ๊ะแต่ว่า <laughs> ยอแวะกัน
Det är värre nu. Två stycken.
ฮอดทางกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน อ่ะเราไปพ้อกันอยู่บ้านพุ่นละบาด
Mm.
ลิ้นห้อยแล้วพ่อใหญ่ก็ได้
Oh, Falang, that's small enough. Yeah, I think so. <laughs>
พ่อใหญ่มาฝรั่งเดสมอลเลน
Yeah, and I never find a swamp. Varför svamp?
ป้าย่างไก่ค่ะค่ะทุกคน
Oh, very konstigt.
ฝรั่งเดสมอลเลนนะว่าซั่นค่ะ ไปก็อยากหัว ป้าขาวไปคุยกันอยู่บ้านนะคะ ย่างอีกไกลเติบแล้วค่ะทุกคน อ้าทุกคน ค่ะทุกคนปาดปาดสวยงามอลังการ พ้อหน่อยๆก็ตื่นเต้นได้ค่ะทุกคน เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะงามบ่ เบิ่งค่ะทุกคนนี่ Yes I find honey เบิ่งค่ะปาด โอ้ยอย่ามันบอกเขามานี่ งามค่ะงาม พ้อหน่อยๆแต่ว่าก็ดีต่อใจนะคะ ปลูกไว้ ข้ามไปอีกป่าหนึ่งนะคะค่อยสิแม่นทางกลับบ้าน เฮ้ย หกกิโลนั่นแหละทุกคนย่างไปกลับนี่ ฮอดบ้านคุยกันนะคะ
You must ask me, honey, everything so you know. Huh?
อืม
When I passed away, you stay here and what's happened? Where am,
อันนี้
where am I?
ฮ้อนก็เลยถอดเสื้อกันฝนออกค่ะ
Mm.
หมากฮาร้อนค่ะทุกคน แต่ว่ามันเปียกน้ำมันก็สิบ่แซ่บดอก
This is L T company, they make paper.
อือฮึ เสิร์ชจ้ะโอเค
Massaved.
เบิ่งเห็ดอ่าเผิ้งขาลายนะคะทุกคนมันเฒ่าแล้วแหละ เกิดอยู่ถนน เห็ดเผิ้งอีหยังบุมันขาลายดอก มาฮอดบ้านแล้วล่ะน้องกายได้หน่อยๆ
Se gammal kaffe.
เบิ่งค่ะ